ไปไหนวันนี้วันนี้ เรือเซฟมาเนี่ยอ้อเรือเซฟก็เจอ ลูกมีแล้ว ออฟเจเลิฟแชมป์ ได้ป่ะ เจสต้องเจสจ๋า
อะไรจะขาออก
แชมป์ แชมป์คู่กับพี่เลิฟ รอก่อนเหรอ เลิฟอีท
วันนี้กลับมางานบวชจะมีครับ
งานบวชอีกแล้วอาทิตย์ที่แล้วก็ว่างงานบวช
เออใช่งานบวช
ไม่หลายบวชกัน
แต่อาทิตย์หน้ามีงานขาวดำอีก
เลิฟ เดี๋ยวคู่น้องแชมป์ คู่น้องแชมป์
ได้หมด
เอาไปที่หนึ่ง
ไม่ได้หมดหมายความว่าเล่นได้แค่ไหนแค่นั้น ปกติพี่ตีที่ คุณหน้า
ก็ตีอยู่นี่
ที่เดียวเลย
เอาวันนั้นก็เจอกันเลย
อ๋อผมก็ว่านะโอเค เจอพี่ครั้งแรก
เจอครั้งแรก
ผมก็ไม่ได้เจออีกเลยผมก็ว่า
เออไม่ได้มา
ที่ไหน
เลิฟเป็นคู่ดีเลยเจอครั้งแรก
พี่จะไป เออผมก็ตะเกียบบอกว่าพี่คนนี้เจอที่ไหน
เจอครั้งแรกนะตีก็ตีตีกันสวัสดีสวัสดี
เออเออใช่ใช่ใช่
สวัสดีจ้า
นั่งผมก็นั่งนึกอยู่ เจอที่ไหน
แค่เมื่อกี้
ขาแข็งขาแข็ง
กลับไปนะ
เฮ้ย ตีรอบเดียว
ขับมาสี่กี่ชั่วโมงเส้นกระตุกพอ
อ้าวไม่ดีแล้วเหรอ
เดี๋ยวดูอาการก่อน
แล้วป้าคู่ผมก็ได้
อ่า
อันนี้โทรศัพท์ใครของครับ
ไปเองได้
อันนี้ทาได้ใช่ไหมครับ
ต่อไหนครับ ต่อต่อต่อ
เจ็ดไม่เข้า
โอ้โห
โอ้
ไม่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 
หายไปเลยนะ ของประธานของประธานไปโต้กับหัวหน้าของอย่าง
ตอนนี้สูงมาก
ทั้งหัวหน้าขอทั้งผู้จัดการทีโอ้โห ตาขากันจะเข้า
ดีขึ้นสบายดี
อีกนึงถูกส่งออกมาแล้วหนูอ่ะ
กลับจากพม่าเลย กลับจากพม่า
ไปบุรีรัมย์มาหมดแล้ว
ลุงเหรอ ก็ลุงบอกสนามหนึ่ง